สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับเน้นรอบปกติรอง วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ สิบเก้า นะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเมื่อวานนี้ของ ของเรานะครับในรอบเช้าปกตินั้นมาเด่นห้านะครับเนาะเพราะเพราะว่าผลที่ออก ปกตินี่ห้า สาม สอง ห้า สี่นะครับเนาะแต่ของเราตัวเจาะไม่มีห้าสี่นะครับมาเป็นเพียงแค่ตัวเด่นนะครับผมเนาะ ผมหาแผ่นกระดาษนี้ไม่เจอนะครับพี่ๆของเมื่อวานนี้ ส่วนในรอบบ่ายของเราเข้าในรอบ วี ไอ พี นะครับทั้งเจ็ดสี่ทั้ง ทั้งสี่หนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ผมให้เด่นสี่กับ ตัวรูดไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ามาตัวเด่นนะครับก็คือผมเจาะให้สี่หนึ่งแล้วก็สี่เจ็ดนะครับก็มาทั้งสองคู่นะบนล่างเลย วี ไอ พี นะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับพี่ๆสำหรับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับบ้านเสี่ยงโชคนะครับผมเนาะน้องแอดก็มีบ้านแนะนำนะครับบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับพี่ๆเข้าไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับ สำหรับบ้านโชคอนันต์นะครับผม นี่คือรอบเช้าผมได้นะครับ ตัววิ่งผมให้ไปที่เลขหก ตัวรูดผมให้ไปที่เลขสองนะครับ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกเก้า สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองเก้านะครับผม สามตัวหลักร้อยให้เป็นเลขหนึ่งนะครับหนึ่งหกสาม หนึ่งสองสี่นะครับ ตัวเน้นนะครับพี่ๆตัวเน้นตัวเจาะเนาะสายสายเจาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสายเจาะเนาะหกสาม หกเก้า สองหนึ่ง สองสี่นะครับใครชอบ สายเจาะนะครับ ส่วนรอบบ่ายนะครับผมผมได้เลขพี่น้องนะครับผมให้วิ่งไปที่ แปด รูดที่ เจ็ดนะครับผม แปดสอง แปดหก แปดศูนย์ แปดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับ สามตัวนะครับ แปดเจ็ดแปด เจ็ดแปดสอง นะครับผม ตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นนะครับผมผมให้ไปที่ เจ็ดแปด เจ็ดห้า แปดสอง แปดเก้านะครับ ตามนี้เลยนะครับพี่อืมผมลืมตัว ตัวเปิดเลยนะครับเนาะ ตัวเปิดนะครับ เผื่อใครชอบแนวทางตัวเปิดนะครับเปิดมาลบนะครับวันนี้ เก้า แปด สี่นะครับ เก้า เก้า นะครับผมนี่เลย ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับที่ชอบก็ตามนะครับพี่ๆเนาะไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับสำหรับเช้าวันที่สิบเก้าเนาะวันนี้ก็มีแนวทางหวยรัฐบาล ลาวด้วยนะครับเดี๋ยวจะรีบลงให้พี่ๆได้รับชมกันอย่าลืมนะครับใครยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับใครเข้าไปแล้ว ขอให้ดวงเฮงดวงปังทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ